ดี๋ยววันนี้เราจะให้คนเรียนศิลปะนะครับ มาทายลายเส้นมังงะกันครับผม โอเค 3 2 1 ยกครับ
สวิตเตอร์
ถูกต้อง
เมื่อกี้กูยังไม่ลืมตาเลยอะตอนมึงบอกได้แล้วอะมึงนับแบบ3 2กูโดนปล้นคะแนนไป
ลืมตาไม่ทัน
โอเคครับ ไปที่ข้อต่อไปฮะ3 2 1 มาครับ
อาราเล่
ถ้าตามกฎเดิมถือว่าผิดครับ
อ๋อ
เชี่ย
ให้ตอบชื่อเรื่องแบบเป๊ะนะ ชื่อญี่ปุ่นหรืออังกฤษหรือไทยก็ได้ แต่ว่า
ต้องเป๊ะ
มันต้องเป๊ะใช่ไหม
ต้องเป๊ะ
เอ้าด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่
ถูกต้อง
ไอ้ เหี้ยไอ้เหี้ย
เนี่ยการ์ตูนเก่าแล้ว80เลยเนี่ย
กูตอบได้ไง
โอเคฮะ ไปอย่างต่อเนื่องครับ 3 2 1 ครับ วิภูมา
My Hero
เออเชี่ย
เชียใช่ ถูกต้อง
เออ
My Hero Academia
ไม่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 เอ้ยทำไมกูไม่ได้อ่ะ
เออว่ะ
ไม่
เอ้ยไม่ยอมไม่ยอม
เรา